ดนตรี เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
อ่านั่งเลย สายทุกวันแล้วเรา
ไอ้นัทมันเล่นกีตาร์เป็นด้วยวะ
เอามันเข้าวงดีกว่า
เอาดิ
จะได้เอามึงออก
เอาไว้หาเพื่อน
เธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้น
โอ้โห มนุษย์หินเหรอ น่าสงสารไม่เพี้ยนเงี้ย
ไม่ไหวอ่ะ
เอาไอ้โพสลงเว็บป่ะ เกิดเกิดเกิด
เอาไว้โชว์ในโซเชียล เอาไว้จีบหญิง
เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยสิคะ อยากได้ยินเสียงกีตาร์พี่นัทจังเลย เฮ้ยกูมีไอจีเขาอยู่ มึนมาเลยวันนี้เยี่ยมเลยแต่ละคน นุ่ม เฮ้ยนะ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว แต่อยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในข่าวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ
เฮ้ย เพี้ยนว่ะ กีตาร์เพี้ยน จะตั้งให้มา
ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่ตะวัน ให้มา ฉันจะ เก็บรักซ้ำเอาไว้ ไม่นานจะไม่ให้ใครทำร้าย แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอจนหมดใจที่มี Baby I love you Baby I love you Baby I love you
และบางทีดนตรี ก็เอาไว้รักษามะเร็ง
Baby I love you Baby I love you.